นานๆจะได้หยุดทั้งทีก็เลยเอาของเหลือในตู้เย็นมาทำขนมกินค่ะ สูตรนี้นะคะก็สามารถซื้อแบบสำเร็จทุกอย่างมาทำตามได้เลยค่ะ เราก็จะใช้เพียงแป้งพัฟค่ะ ซันมีทำแป้งพัฟไว้ในช่องฟรีซนะคะ แต่ว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะซื้อแบบสำเร็จรูปได้นะ ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปมีหมดแล้ว แล้วก็มีครีมชีสค่ะ ที่ซันตีไว้เป็นอัตราส่วนครีมชีสหนึ่งส่วนต่อวิปปิ้งครีมหนึ่งส่วนค่ะ มาตีให้เข้ากัน แล้วซันก็เลยเอามาบีบใส่แป้งพัฟที่รีดให้แบนนะคะ อ่า ใส่เป็นไส้ไว้ตรงกลาง แล้วก็นำมาตัดนะคะ จากนั้นซันก็ใช้ซอสสตรอเบอรี่ค่ะ มาบีบเพื่อตัดรสเปรี้ยวนิดนึงนะคะ โรยด้วยแครนเบอรี่หนาๆเลย แล้วก็เพิ่มความกรุบกรอบนะคะ ด้วยถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์ อันนี้ซันก็ใส่ไส้แบบหมดทั้งหมดที่มีเลยก็ค่อนข้างล้นทะลักพอสมควรนะคะ ก็เอามาใส่ถ้วยจีบค่ะ เพื่อให้เวลาที่เขาอบแล้วเขาขยายเนาะ เขาจะได้อบมาเป็นทรง ไม่ได้แบนออกไปแบบแปลกๆ แล้วก็โรยท็อปปิ้งนิดนึงนะคะ ถั่วกับแครนเบอรี่ค่ะ อบไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที ก็จะได้ออกมาแบบนี้เลยค่ะ ซันไม่ได้หายไปไหนนะคะทุกคน แต่ด้วยความที่ช่วงนี้คลาสเรียนแล้วก็ consult เยอะมากเลย เลยจัดสรรเวลามาทำคลิปไม่ได้ แต่ตอนนี้ก็เริ่มเข้าที่แล้วจะกลับมาทำคลิปให้ทุกคนดูอีกนะคะ